ความเบาๆแต่ดูแพงอะทุกคน อยากดูเป็นแบบลูกคนรวยอะไรมากับลมโชยมากับลมกลิ่นหอมสบายจมูก มีความน่ารัก มีความน่าทนุถนอมทุกคน กลิ่นมันคือกลิ่นที่มีความน่าทนุถนอมมาก สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับโบในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้โบจะมาพูดถึงตัวนี้นะคะทุกคน เป็นดาวนี่สูตรเข้มข้นพิเศษ กลิ่นหอมดอกไม้สะพรั่งนะคะ เขาบอกไว้แบบนี้เนาะเนี่ยกลิ่นหอมจากดอกไม้สะพรั่งนะคะ กลิ่นนี้โบพอได้ลองแล้วอะกลิ่นมันดีมากเลยอะทุกคน เอาตรงเลยคือแบบโบใช้ของดาวนี่หลายตัวมากทุกคน แล้วโบก็เข้าใจว่าโบได้ลองตัวนี้ไปแล้ว แล้วแบบฉันลองแล้วแบบไม่ถูกใจอะไรเงี้ย แต่ความจริงคือมันไม่ใช่เว้ย มันเป็นอีกตัวนึง มันคือดาวนี่ตัวสีชมพูเข้มอะตัวนั้นโบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โบรู้สึกว่ากลิ่นมันไม่ค่อยทนอะไรเงี้ย แล้วโบก็เข้าใจว่าตัวนั้นคือตัวนี้เว้ย โบก็เลยไม่ได้ซื้อมันมาใช้เลยจ้ะ จนแบบพอเห็นแบบว่าพนักงานเขาเอามาตั้งวางไว้ด้วยกันโบก็แบบเอ้ยอ้าวคือกลิ่นนี้เลยไม่เคยลองเลยว่ะ กลิ่นที่เราเคยลองไปแล้วเราไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่มันคืออีกกลิ่นนึงอะไรเงี้ยโบก็เลยแบบว่าอ่ะลองมาใช้แล้วกัน ซึ่งพอซื้อมาใช้แล้วทุกคนคือกลิ่นดีมาก กลิ่นมันมีความลูกคุณหนู ความสีชมพู ความเบาๆใสๆ ความเบาๆแต่ดูแพงนะทุกคนโบรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยโบแนะนำเลยนะถ้าหากว่าใครที่แบบว่าตามหากลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีความแบบว่าลุคแบบใสๆเบาๆมีความคุณหนูคุณหนูคุณใจอะไรเงี้ยโบแนะนำตัวนี้เลยนะคะ คือกลิ่นคือหอมมากทุกคน หอมแบบมันมีความละมุน มีความเบาๆ มีความใสๆ มีความชมพูชมพู โทนสีชมพูอ่อนๆ ความเด็กสาวอะไรประมาณเนี้ยทุกคน โบรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยค่อนข้างเหมาะกับน้องๆ นักเรียนนักศึกษานะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยู่ในวัยทำงานแล้วอะแต่แบบอยากได้ลุคที่แบบว่าดูเบาๆอะดูใสๆ ดูไม่เยอะอะไรเงี้ย โบก็แนะนำกลิ่นนี้นะ มันมีความแบบความคุณหนูมากๆ เป็นกลิ่นที่มีความแบบความต้องการการดูแลอะไรประมาณเนี้ยทุกคน มันคือกลิ่นที่ให้ความรู้สึกคุณหนู เอาแต่ใจนิดๆ มีความน่ารัก มีความน่าทนุถนอม กลิ่นมันคือกลิ่นที่มีความน่าทนุถนอมมาก โบบอกเลยว่ากลิ่นมันหอมมาก กลิ่นคือดีมาก วันไหนที่โบแบบอยากแต่งตัวที่ดูแบบดูเด็กหน่อยอะไรเงี้ย ดู soft ๆแต่ว่าดูมีอะไรอะกลิ่นนี้คือแบบคือได้เลยทุกคน กลิ่นเนี้ยคือแบบพอแบบเราแต่งตัวเบาๆแต่เราอยากดูมีอะไร อยากดูเป็นแบบลูกคนรวยอะไรใช้กลิ่นนี้ทุกคน มันเพิ่มความแบบดูมีลูกเล่นดูมีอะไร ดูเป็นคุณหนูขึ้นนะทุกคน การแต่งตัวเราจะกลายเป็นแบบว่าดูซุกซนนะ แต่ก็ดูมีความเป็นผู้ดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วมันมีความน่ารักรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความน่ารักใสๆเบาๆแต่มีอะไร อันนี้คือพูดถึงความรู้สึกจากที่โบได้จากกลิ่นนะ อันนี้โบจะพูดถึงเนื้อของกลิ่นนะคะ กลิ่นตัวนี้จะมีความดอกไม้อะทุกคน ดอกไม้ความสีชมพูอ่อนๆ ความทุ่งดอกไม้ ความสดชื่น ความสดใส ความน่ารัก ความซุกซน กลิ่นมันให้โทนประมาณนั้นนะคะ กลิ่นตัวนี้มีความละมุน เป็นดอกไม้ที่เป็นทุ่งดอกไม้ที่มีความละมุนละมุนทุกคน คิดภาพทุ่งดอกกุหลาบสีชมพูทุกคนที่แบบสีชมพูหอมหอมหวานหวานดูมีความคุณหนูคุณใจอะไรแบบเนี้ย กลิ่นมันหอมหอมแบบดอกไม้แบบความธรรมชาติธรรมชาติ มีความมากับลมโชยมากับลมกลิ่นหอมสบายจมูกโบดอกจะบอกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างสบายจมูกนะคะถ้าว่าใครที่ไม่ชอบกลิ่นโทนแบบว่าโทนแน่นโทนหนักโทนเอียนเวียนหัวอะไรเงี้ยกลิ่นนี้คือรอดนะทุกคนกลิ่นนี้คือไม่แน่นไม่หนักเลยเป็นกลิ่นโทนสบายสบายใสๆ feel แบบกลิ่นดอกไม้ที่โชยมากับลมอะดอกไม้จากทุ่งดอกไม้สีชมพูโชยมาที่บ้านและแบบเนี้ยมันให้ความรู้สึกกลิ่นแบบนั้นนะคะกลิ่นนี้จะไม่มีความลึกลับความซับซ้อนเหมือนดาวนี่กลิ่นสีม่วงหรือกลิ่นสีแดงนะคือกลิ่นสีม่วงมันจะออกความลึกลับซับซ้อนกลิ่นสีแดงมันจะมีความดึงดูดมากๆเลยใช่ไหมแต่กลิ่นนี้มีความดึงดูดนะทุกคนมีความดึงดูดแต่ไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรมากอะคือแบบใสๆอะ feel แบบสาวน้อยรักแย้มอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นคือโทนแบบนั้นเลยนะคะโบแนะนำนะถ้าหากว่าใครที่อยากมีความแบบดูเด็กลงอะไรเงี้ยยังมีความเป็นเด็กๆใสๆดูน่ารักน่ารักน่าทนุถนอมอะไรอย่างเงี้ยแนะนำนะคะกลิ่นนี้ไปลองนะอ๋อแล้วก็ผ้านุ่มนะตัวนี้นะผ้านุ่มคือนุ่มนุ่มมากอะโบใส่แล้วแบบใส่สบายอะทุกคนเสื้อผ้าก็คือถ้าหากว่าแค่แบบใส่เยอะก็คือแบบนุ่มนุ่มนิ่มไปเลยอะทุกคนแนะนำว่าก็ใส่ให้พอประมาณพอเหมาะนะคือที่โบลองใส่เยอะทุกคนโบลองใส่เยอะมากๆเลยคืออยากรู้ว่าพอใส่เยอะแล้วกลิ่นมันฉุนหรือเปล่าผลก็คือกลิ่นไม่ฉุนเลยทุกคนขนาดใส่เยอะมากเลยนะขนาดที่แบบว่าจับผ้าขึ้นมาแบบผ้ามันนุ่มนิ่มไปหมดเลยทุกคนแต่กลิ่นคือไม่ฉุนกลิ่นยังคงความสบายๆอยู่นะคะกลิ่นมีความสบายๆแต่อาจจะติดทนมากขึ้นอะไรเงี้ยพอใส่เยอะนะกลิ่นมีความติดทนมากขึ้นแต่มันไม่ได้ฉุนไม่ได้เวียนหัวกลิ่นไม่ได้แบบพุ่งใส่หน้าขนาดนั้นอะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยคือใส่เยอะก็เปลืองแหละ <laughs> ก็เปลืองแต่ว่าถึงใส่เยอะก็ไม่ได้ทำลายจมูกขนาดนั้นนะคะทุกคนแบบตอนที่โบลองใส่เยอะใช่ไหมกางเกงทุกคนคือแบบมันกางเกงโบมันพลิ้วมากอะคือจับมาคือมันพลิ้วมันนุ่มมันแบบแต่ก็รู้สึกว่ามันนุ่มเกินไปอะนะเวลาเดินแล้วรู้สึกแบบว่าผ้าย้อยวะกางเกงหลุดปะวะอะไรอะคือมันนุ่มนุ่มมากนุ่มเกินไปอะทุกคนพอหลังจากนั้นก็เลยลองปรับลงมาผ้ามันก็ยังนุ่มอยู่ทุกคนผ้ามันก็นุ่มแล้วก็กลิ่นก็หอมเสื้อผ้าแล้วรู้สึกว่าใส่สบายด้วยความกลิ่นมันเป็นกลิ่นที่แบบกลิ่นโทนความสบายความธรรมชาติธรรมชาติโบรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยพอโบใส่แล้วอะโบรู้สึกว่าโบชอบอะกลิ่นเนี้ยคือโบแนะนำเลยนะคะกลิ่นหอมมากความติดทนติดทนอยู่ประมาณ2เดือนขึ้นไปนะคะซึ่งโบเพิ่งได้ลองไม่นานเนาะคือเสื้อผ้าที่ซักก็ยังแบบว่าที่เก็บไว้อะประมาณ2เดือนกว่าๆคือกลิ่นมันก็ยังอยู่อยู่นะคือโบก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเก็บได้นานเท่าไหร่แต่โบคิดว่านะคิดว่ามันก็คงจะอยู่มาตรฐานของดาวดี้แหละก็คือประมาณ 3-4 เดือนประมาณนี้อันนี้คือโบยังไม่เคยลองเก็บได้นานขนาดนั้นนะเพราะว่าโบเพิ่งซื้อมาใช้ได้ไม่นานนะคะกลิ่นนี้นะกลิ่นดีหอมติดทนมากๆนะคะคือกลิ่นหอมแบบ ซักแล้วก็ใส่นอนใช่ไหมตื่นมาตอนเช้าทุกคนคือจะอาบน้ำตอนเช้าแล้วกลิ่นเสื้อก็ยังกลิ่นแบบกลิ่นหอมอะกลิ่นเหมือนผ้าซักใหม่อยู่เลยอะโบชอบกลิ่นมากโบชอบกลิ่นแบบกลิ่นโทนนี้ของมันมากๆเลยทุกคนคือมีความติดทนแล้วก็กลิ่นโทนสบายนะคะแนะนำนะคะใครที่ชอบกลิ่นความลูกคุณหนูกลิ่นความสดใส เบาๆ ความชมพูชมพูอ่อนๆนะคะ แนะนำค่ะตัวนี้นะคะ ไปจัดค่ะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนคือแบบโบกล้าพูดเลยว่ากลิ่นนี้คือไม่ผิดหวังอะคือมันดีมากทุกคนกลิ่นคือดีมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบกลิ่นนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้โบด้วยนะ แล้วถ้าหากว่าใครที่ชอบหรือไม่ชอบหรือมีตัวไหนอยากแนะนำอะบอกโบข้างล่างคอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวโบเข้ามาอ่านค่ะถ้าหากว่าใครมีตัวไหนอยากแนะนำหรือว่าชอบตัวนี้เหมือนกัน หรือว่าตามไปลองจากคลิปนี้แล้วก็ชอบก็มาบอกโบข้างล่างใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวโบก็มาอ่านนะคะสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย